สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลข วันนี้เรามาอยู่กับต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะท่านผู้ชมก่อน2 โมงเช้าเนาะ เดินทางมาถึงแล้วนะท่านผู้ชมกับต้นยางนาเนาะ นกบินเลยทีเดียวอีกาท่านผู้ชม เช้านี้เราก็มาที่ใต้ต้นยางนานะท่านผู้ชม สูงมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับต้นยางนาที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อวานฝนตกนะท่านผู้ชมตกหนักนะท่านผู้ชมนะเช้านี้ก็ บรรยากาศก็ดูท้องฟ้าแจ่มใสนะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะกับต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูซิว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะหากคุณชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชม อีกาท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เราจะเจอตัวเลขตัวไหนกับต้นยางนานะท่านผู้ชมแอดมินก็เอาน้ำแดงมา ถวายที่ใต้ต้นยางนานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม แสงแดดจ้าๆยามเช้านะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดูด้วยกันแอดมินโรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูซิว่า เราจะเห็นตัวเลขตัวไหนที่ใต้ต้นยางนานะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวค่อยๆส่องไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชม สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายใต้ต้นยางนาเนาะ วันนี้ลูกก็มาขอตัวเลขเนาะ ขอให้เห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับช่วยปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยนะครับ วันนี้แอดมินเอาน้ำแดงมาถวายนะท่านผู้ชมเนาะ ก็เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะกินน้ำแดงเนาะที่แอดมินนำมาถวายนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้เราเห็นตัวเลขตัวอะไรนะครับ อยู่ที่ต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะ ลมโชยเย็นสบายจังเลยนะท่านผู้ชม ใต้ต้นยางนาเนาะ ลมเย็นสบายเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆส่องกันก่อนนะครับ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ ตัวเลขเนาะท่านผู้ชม ค่อยๆมองค่อยๆส่องกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชม เลข6นะท่านผู้ชมเนาะ เลข6กับเลข2นะท่านผู้ชมใช่ไหมท่านผู้ชม ที่ปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม เลข6เลข6กับเลขอะไรท่านผู้ชมดูสิ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะแอดมินดู6 6 6 6 6อะไรท่านผู้ชม มัน6 5ใช่ไหมท่านผู้ชมมองไปเหมือนเลข5เนาะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม มัน6 5นะท่านผู้ชม น่าจะเป็น6 5 5 6นะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าแอดมินตาไม่ฝาดนะท่านผู้ชม เลข5อยู่ด้านล่างนะครับเลข6อยู่ข้างบนนะท่านผู้ชม ตรงเลข5ก็เหมือนเป็นเลข2นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจะอ่านให้3ตัวเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเผื่อป้องกันการผิดพลาดเนาะ ที่มองเห็นนะครับมีเลข6เลข5เลข2นะท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมจับตัวเลขเอานะท่านผู้ชมเนาะ มี6มี5มี2นะท่านผู้ชมเนาะ มี6มี5มี2นะท่านผู้ชม จับตัวเลขเอานะท่านผู้ชมเนาะ6 5 5 6 6 2 2 6นะท่านผู้ชม ก็จะเป็น5 2 2 5นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ5 6 6 5นะท่านผู้ชมเนาะ5 2 2 5 6 2 2 6นะท่านผู้ชมเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมอย่าลืมนะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมนะตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม มี6มี5มี2นะท่านผู้ชมเนาะ จับตัวเลขไขว้กันซื้อนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ใต้ต้นยางนานะท่านผู้ชม แสงแดดก็จ้าจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะ ต้นใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับต้นยางนาที่นี่นะท่านผู้ชม ตัวเลขเราบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ